ตั้งแถวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
คณะนางรำเราตั้งแถวเลยนะครับ
ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับด้วยยอดที่ปัจจัยเพิ่มขึ้นมานะครับคุณ ปุ้ยพีนะครับ500 บาทนะครับแล้วก็คุณศิริลักษณ์นะครับหรือคุณป๊อปป้อมนะครับ500 บาท แล้วก็คุณภาวินีสุวรรณคีรีอีก 1,000 บาทนะครับรวมเป็น 2,000 บาทนะครับมอบให้ผู้ใหญ่ครับ ครับ อีก 2,000
บอกแน่ ไม่รับหมดสิทธิ์ ครับ
สาม
ขอบคุณคุณแม่อภรนะครับที่ มอบกระเป๋าให้กับคณะนางรำบ้านสรศรีนะครับเราร่วมถ่ายรูปร่วมกันนะครับพ่อได้ คนละฝั่งเรา คนละฝั่ง คนละฝั่งคุณพ่อคนละฝั่งเรา เอาของผู้คนละฝั่ง ครับคนละฝั่ง
โอ้ต้องคนละข้างด้วย
คนละข้างครับคนละข้าง
ถ่ายให้ครบนะครับ
ต้องมาสองเพลงใช่ไหมเพลงแรกกับเพลงที่สอง
เพลงปู่แล้ว
โอ้ยซองสวยเนาะ
เพลงปู่
ซองสีแดงนะครับข้างในจะเป็นสีอะไรเนาะ
เฮ้ยเราหมดสิทธิ์พ่อเราไม่รำกับเขา
เพลงแรกเพลงแรกกับเพลงสอง
นะครับจะมีซองกับเขาไหมเนาะเรา
ไอ้บอกให้รำเพลงแรกกับเพลงสอง
เอาซองผ้าป่าไปก่อนนะพ่อ
ตอนแรกเสือบอกว่ารำเพลงสองเพลงเดียวแกบอกเอาสองเพลง
ขอบคุณครับขอบคุณอาอีอัมพรขอบคุณคุณยายป้อมนะครับขอบคุณป้าแตน
ครับ แล้วก็ขอขอบคุณ
นะครับนางรำชุดต่อไป นะครับเป็นนางรำจากวังปู่ปาริจิตนาคราช
ดูให้หน่อยนะ
นะครับมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ดูให้ย่าหน่อยนะจ๊ะ
นะครับ
ว่ามันตรงไหมตรงกับ
เป็นนางรำชุดสุดท้ายชุดที่3นะครับเรามีกันน้อยกำลังกันน้อยนะครับมี5นางรำนะตัวอิสา โอ้
ซองใบนี้นะจะมอบให้นะน้องชายสุดที่รักนะ เพราะว่าเที่ยวนี้นะอาอีได้บุญอันนี้ก็เพราะขอบคุณน้องชายคนนี้ ที่ไปเอาบุญมาให้อาอีนะจะถูกหวยไม่ถูกหวยต้องดูอันนี้นะ
สาธุกับคุณพ่ออนุวัฒน์ด้วย
ซองใบนี้นะมันไม่เพียงแต่ซองแดงนะมันจะมีความหมายของเขานะ ภาษาจีนคือว่าขอคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะ และอย่าต้มเจ๊บ่อยๆนะแค่นี้นะ
โอ้ยคุณแม่ก็พูดตรงเกิน ขอบคุณคุณแม่นะครับที่ให้ซองแดงกับคุณพ่อ
โอ้ตกใจหมดเลยอย่าต้มบ่อยๆนะ เหมือนเราเคยต้มจนสุก
เลขหน้าเปลี่ยนเลขท้ายจะไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ต่อไปเป็นนางรำจาก YouTube นารุพลนะครับ มี
กล่องตั้งก็ไม่เห็นคนเลยอ่ะเอ้ย
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล
ท่านเอ๋ยมือปานมนอละแม่นย่อวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงหู ไทยบ้านนอละแม่นยอเยินสู่คนละสู่คนเฮาเด้อสู่คนละสู่คนเฮาเด้อ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอแม่นกราบก้มขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดังละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานมาฉันได้ทำขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยสินรวยคำรวยน้ำใจให้สุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไรโรคโรคา ท่านเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นถิ่นดี ปกคลุมดงโลกนำทาง มุกดาหารนอละแม่นเมืองดี มีแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เจ้าเอ๋ยรัตนาน้อผู้ลำรองดังกลอนน้อเจ้าไหวครูขอกุศลน้อแม่นซอยอยู่สู้คุณละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำผู้เอ๋ยหมอลำสายทำผู้เอ๋ยผู้เอ๋ยละผู้เอ๋ยผู้เอ๋ย
ทางเอ๋ยผมสิลงนอแม่นลงไว้ สมใจนอเจ้าทุกทาน มีความสุขนอแม่นทุกทาน เงินล้านนอแม่นล้นเต็งรวยสิ่งรวยทำนำเด้อรวยสิ่งรวยทำนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ขอเสียงปรบมือให้นางรำจาก
ปรบมือหน่อยนะครับ ธรรมดาลำสวยกว่านี้นะวันนี้คนเยอะตื่นเต้นครับ ขอเชิญป้าด้วยเนาะ นะครับ
เรียนเชิญป้าแตนด้วยนะครับ ร่วมรำกับนางรำยูทูบเบอร์เรา ครับ
ขอเชิญครับเดี๋ยวป้าแตนรำ
ป้าแตนรำคุณแม่พอก็จะรำด้วย คุณแม่รำกับป้าแตนด้วยครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดบ่เลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้คอ ขอพำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั้นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใสโลกและภัยอย่ามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาผู้ทำทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอดส่องนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สวดๆให้เพื่อนนะครับ
ครับ
ก่อนที่เรา
ครับ
จะแจกปลาร้าแล้วก็ปลากระป๋องนะครับทีมนางรำจากจำปาดงเนาะคุณพ่อเนาะจะรำปิดท้ายหนึ่งเพลงคือเจ้าดอกจำปา อ๋อคุณแม่เดี๋ยวเชิญคุณแม่มอบรางวัลก่อนนะครับ
อนุวัฒน์นี่ไม่ไหวเลย
ครับ
ความจริงนะมันจะไม่ต้องให้ซองอีกไม้หนึ่งอะ มาเรียกป้าแต๋นเข้าไปเลยต้องออกซองอีกไม้หนึ่ง นะอนุวัฒน์นี่ไม่ไหวจริงๆ
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
คณะ
นะครับคุณยาย
ยูทูบเบอร์เราตั้งแถวเลยนะครับ
นะครับตั้งแถวถ่ายรูปนะครับรับรางวัลนะครับจากการรำนะครับป้าแตนรำเพลงเดียวก็ได้เท่าเขานะครับ
ครับ หลังจาก
รับซองแล้ว
ถ่ายรูปเสร็จ หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับให้นางรำจำปาดงเตรียมตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวประกาศให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ๋อ โอเคครับโอเคพ่อ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
โอเคครับคุณพ่อมีสะใภ้
มีเซอร์ไพรส์
มีสะใภ้
นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่3หมู่
น้องชายเคยเป็นน้องชายฉันเดินออกมาจะเดินออกมาให้หมด สามคนน้องชาย
เฮ้ยผมลูกชายนะแม่ผมไม่ใช่น้องชายผมลูกชายนะ
เพราะว่าแม่เมื่อก่อนไม่รู้คลอดไปทิ้งเรื่องไหนเพิ่งมาเจอกันเนี่ย
<laughs>
ขอถามอะไรหน่อย เห็นไหมอนุวัฒน์เนี่ยคิดอะไรได้สิ่งนั้นเห็นละอิจฉาไหม เมื่อกี้ที่อาเจ้ให้ตัวหนังสือเขาอะ
อิจฉาครับแม่อิจฉามากเลยครับ
ใจอะคิดอะไรขอให้สิ่งนั้น
อ๋อครับ
อยากได้ไหม อยากไหมพูดเด็กไม่ต้องอาย
แล้วสัมภาษณ์ผู้ใหญ่เหมาก่อนมาบอกว่าใจคิดสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้น ตอนนี้อยากสัมภาษณ์ผู้ใหญ่เหมาว่าคิดอะไรอยู่
เนี่ย
อยากได้สีแดงๆเหมือนเขาครับ
ชอบ
ชอบชอบเขา
มันดีมากเลยนะใจคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นสิ่งนั้นสมปรารถนานะ รู้เปล่าเลือกตั้งท่านนั้นก็ ติดตัวไปด้วย
มากๆครับ
นะครับไปแล้วเหรอยังไม่ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปก่อนโอ้ ตื่นเต้น อารมณ์ดีครับอารมณ์ดีและจะมีความสุขเพิ่งอายุจะเท่าไหร่นะ
ลองทายดูอายุเท่าไหร่ทายถูกไหมเดี๋ยวเอาปลากระป๋อง
เอามาอีกซองหนึ่ง
ขออนุญาต
มานี่ป้าแตนมานี่ป้าแตน
เอาแล้วใจตัก
อายุแค่70เอง ไม่17เองนะวันนี้
17เองโอ้
จบเลยใช่ไหม
ยุแค่17ยังกำลังเป็นสาวแต่เนื้อสาวเปี้ยเปี้ยนะ
เรานะสามารถแต่สำคัญนะอย่าให้มีทุกข์ในใจอะไรก็เปิดหมดนะไม่สบายอะไรไม่ดีใจเลยอ่ะอย่าเก็บไว้ในใจเปิดไปทิ้งไปนะโอเคนะ มีความสุขเจอหล่อๆเนี่ยก็เต้นไปด้วยอะไรเรา
ขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาลำปิดท้ายนะครับกับนางรำจำปาดงอีกสักบทเพลงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะกล่าวคำในใจของไอ